โอ้โหสวยมากค่ะวิวตรงนี้ ทางลงเขานะคะ อันนี้เราลงเขามา จริงๆ นาทาลีเนี่ย เขาภูเขาหญ้า คือภูเขาหญ้าค่ะ ภูเขาทั้งเขาเป็นหญ้าต้นเล็กๆอะค่ะ แต่อยู่ด้านในนะ เราต้องนั่งรถชุดบัสเข้ามา ตรงนี้เป็นหุบเขาแบบ หุบเขาเลยอันเนี้ยน่ากลัวมาก
เห็นไหมกระเช้าเป็นสีส้มที่เป็นกลมๆอยู่ระหว่างเขาอ่ะ มีสายสลิง
น่าเห็นแต่ไอ้เสาๆนั่นน่ะนน
แต่หยุดแล้วนะ ปิดแล้ว
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปิดแล้วไม่เลื่อนแล้ว
เออเห็นแล้ว ใครไปติดอยู่ตรงนั้นแล้วซวยเลย
เขาปิด เขาปิด1 ทุ่มครึ่ง
อืม จริงๆแล้วมันคือ อุ้ยนี่ถ่ายจากในรถนะคะ ถ่ายวิดีโอจากในรถนะ นั่งรถลงแล้วค่ะ นี่2 ทุ่มครึ่งแล้วจะ3 ทุ่มอยู่แล้ว นัดรถให้มารับ โอ้โห น่ากลัวมาก
มีม้าด้วย
โอ้เขาเลี้ยงม้าข้างล่าง เขาเลี้ยงม้าข้างล่าง
单车已经停了，老板。单车已经停了。
วิวธรรมชาติสวยงาม อากาศบริสุทธิ์ ระวัง
你好久。